สอาจารย์เจิมศักดิ์เกียรติทนวนวณิชชันชยัยพลตำรวจเอกเสรีพิสุทธิ์นะครับแล้วก็ตอนนี้อาจารย์มันเจิดสิงคเนตินั้นเนี่ยก็กําลังดูช่วงเวลาที่จะซูมเข้ามานะครับก็มากันกันหลากหลายวันนี้นอกจากนําเสนอพูดถึงปัญหาของบ้านเมืองแล้วเนี่ยนะครับเรากําลังจะชวนพี่น้องประชาชนคิดว่ามันถึงเวลาหรือย,อยังที่เราจะต้องแก้ปัญหากันที่ต้นตอของประเทศ เราจะปล่อยให้แผ่นดินนี้เป็นสมรภูมิของผลประโยชน์เฉพาะนักการเมืองเฉพาะของกลุ่มทุนเนี่ยไม่ได้เป็นเวลาที่เราจะต้องคิดว่าเราจะเอาหลักธรรมขึ้นมาสู่การปกครองได้ยังไงมามีส่วนร่วมมีส่วนสําคัญในการปกครองได้ยังไงวันนี้ถ้าเราดูตามรัฐธรรมนูญรัฐบาลนี้สภาแห่งนี้ขัดรัฐธรรมนูญทุกทุกคนในมาตราร้อกํิหนดว่า คนที่จะเข้ามาดํารงตาแหน่งจะต้องซื่อสัตย์สุจริตเป็นที่ประจักษ์วันนี้เราดูหน้าคนไหนแล้วเราเห็นตามนี้บ้างอีกข้อหนึ่งต้องไม่ประพฤติผิดมาตรฐานจริยธรรมอย่างร้ายแรงเราเห็นคนไหนบ้างไม่มีฉะนั้นเราดํารงอยู่กับการขัดรัฐธรรมนูญแต่เราต้องการรัฐธรรมนูญเราต้องการประชาธิปไตยหัวใจสูงสุดของการปกครองคือเพื่อประโยชน์โดยรวมของประเทศชาติ ความผาสุขของแผ่นดินวันนี้ไม่มีทั้งสิน้นวันนี้จึงเป็นวาระของประชาชนที่จะต้องมาพูดคุยกันนําเสนอกันและจะนําไปสู่การเปลี่ยนแปลงอย่างแท้จริงนะครับเบื้องต้นก็นทำนี้นะครับคือณขนาดนี้เนี่ยนะครับจะมีสถานการณ์ที่กําลังนะครับชีชะตากรรมของประเทศอยู่ หลายประเด็นประเด็นที่ร้อนแรงมากที่สุดก็คงหนีไม่พ้นกรณีไทยกัมพูชาซึ่งผมได้เคยพูดไว้หลายครั้งว่าถ้าไทยกัมพูชาจะมีปัญหากันกันได้นั้นจะต้องไม่ใช่วันที่ตระกูลชิน,นวัตรเป็นนายกร,รัฐมนตรีเพราะสองครอบครัวนี้สนิทกันมากคุณทักษิณมีบ้านอยู่ที่กลางกรุงพนมเปญ ลูกของน้องสาวก็เป็นดองกับผู้แทนของซีกกัมพูชามีความสนิทสนมกันอย่างยิ่งโดยส่วนตัวผมก็รู้จักทั้งสมเด็จทุนเซนนายพลทุนมาเน็ตเจอกันหลายครั้งในชีวิตนี้แต่พวกเราก็แยกแยะได้ระหว่างการรู้จักส่วนตัวกับเรื่องผลประโยชน์ชาติโดยเฉพาะเรื่องดินแดน ดังนั้นเนี่ยนะครับการทำหน้าที่ของนายกรัฐมนตรีรัฐมนตรีว่าการกระทรวงกลาโหมควบรองนายกความฝ่ายความมั่นคงนั้นได้สะท้อนให้เห็นซึ่งความอ่อนแอกันมาโดยตลอดและเป็นการพูดในลักษณะที่เสียเปรียบชี้ได้เลยว่าประเด็นที่คุณภูมิทรรเนี่ยนะครับตั้งแต่กรณีลูกเรือไทยกับพมา่าพูดเสร็จแพ้เลย สารภาพสิ้นว่าไปลุกล้ำน่านน้ำของพมา่ามาครั้งนี้ก็เช่นเดียวกันเมื่อคุณทักษิณบอกว่าเพิ่งคุยนะครับอย่างสนิทสนมกับสมเด็จทุณเซนบอกว่าจะเปลี่ยนสนามรบให้เป็นสนามตะกรอ้อซึ่งใครก็ไม่ขำด้วยนะแล้วก็บอกว่าเนี่ยนะครับจะทำให้พื้นที่เป็นโนแมนแลนด์ภูมิธรรมก็เอาด้วยโนแมนแลนด์ no ตามแล้วก็บอกว่าไม่ใช่เป็นการ รุกล้ำพื้นที่ถ้าเป็นโนแมนแลนด์นะครับไม่มีใครมีสิทธิ์เข้านะแต่การไปสารภาพเนี่ยยอมรับว่าไม่ใช่เป็นการลุกล้ำพื้นที่นั้นกัมพูชาเขาก็ต้องการแค่นี้เขาจึงลากไปสารโลกทีนี้เนี่ยนะครับแม้ว่าไทยจะไม่ได้เป็นสมาชิกแต่การสร้างความชอบธรรมในกระบวนการอื่นๆจากความอ่อนแอของตัวนายกรัฐมนตรีนั้น ซึ่งจะเห็นได้ชัดว่าทุกการสัมภาษณ์หนึ่งพูดไม่รู้เรื่องสองควบคุมตัวเองไม่ได้ไม่เหมาะสมกับสถานการณ์ของบ้านเมืองที่สุ่มเสี่ยงเรื่องการเสียดินแดนคนไทยเนี่ยนะครับเราเป็นประเทศที่มีปมในใจมากที่สุดในเรื่องของดินแดนเราเป็นประเทศที่เสียดินแดนมากกว่าที่เหลืออยู่จึงพูดกันมาโดยตลอด ตั้งแต่แผ่นดินสมัยรัชการที่เก้าต่อเนื่องรัชการที่สิบว่าในแผ่นดินนี้จะไม่ยอมเสียดินแดนแม้แต่เพียงตารางนิ้วเดียวอีกต่อไปแต่ชี้ได้อย่างชัดเจนว่าการออกแถลงการนี่นะครับเรียงตามลำดับยังไม่ได้สะท้อนถึงความแข็งแรงของประเทศนี้นะครับแม้วระทั่งคุณภูมิธรรมออกแถลงการตอนเจ็ดโมงเช้าก็ยังดูเสมือนหนึ่งว่าคนก็ยังไม่เชื่อเรื่องความแข็งแรง จนกระทั่งผู้ชาการฐานบกซึ่งเพิ่งออกคำสั่งมาเนี่ยนะครับเมื่อไม่กี่นาทีที่ผ่านมานี้เนี่ยที่ให้เนี่ยนะครับกองกำลังบูรพากองกำลังสุรานารีได้พิจารณาในการเปิดปิดเรื่องด่านชายแดนและผมก็เชื่อว่าเนี่นะครับในอีกไม่กี่วันข้างหน้านะครับแม่ทัพภาคที่สองเนี่ยน่าจะมีการประกาศใช้กฎอายการศึกตามตะเข็บชายแดนต่างๆการที่เราได้รัฐบาล ที่มีความอ่อนแอในวันที่เราต้องการความเข้มแข็งแน่นอนที่สุดนี่นะครับไม่มีใครที่ต้องการกระหายสงครามตามความที่พยายามจะปลุกเรื่องการกระหายสงครามแต่บทเรียนของเรานั้นเนี่ยนะครับจะเห็นได้อย่างชัดเจนว่าการไปเจรจาระหว่างรองนายยกควกรบรัมดีกระทรวงกลาโหมของสองชาติที่สากแก้วนั้น ที่นายกรัฐมนตรีบอกว่าโอเคโอเคนะแต่ท้ายที่สุดนั้นทางการกัมพูชาปฏิเสธทุกข้อและเราต้องยอมรับความเป็นจริงอย่างหนึ่งว่าประเทศเขาได้นักรบปกครองนะบ้านเมืองเราเนี่ยนะครับได้นักอะไรก็ไม่รู้ปกครองจนกระทั่งปัจจุบันไม่มีความเท่าทันนะครับในการที่จะทําหน้าที่ในการปกป้องดินแดน ทีนี้เนี่ยนะครับเพื่อจะสรุปความว่าในเรื่องนี้ผมเชื่อว่าพี่น้องประชาชนนะครับคนที่ทำงานนะครับคนกัมพูชาทำงานในประเทศไทยคนไทยที่อยู่ในกัมพูชานะครับขอให้อย่าให้มีปัญหาซึ่งกันและกันนี่เป็นเรื่องนะครับระหว่างรัฐกับรัฐกองทัพกับกองทัพนะครับและการออกมาเรียกร้องในการปกป้องดินแดนนั้นไม่ใช่เป็นการเรียกร้องการรัฐประหาร ตามที่มีการปั่นกันอยู่ถ้าคนไทยประเทศนี้เงียบปากเพราะกลัวว,ว่าเกิดการรัฐประหารเนี่ยเพื <_ p ain> ่อแรกกับการเสียดินแดนนั้นเป็นเรื่องที่อธิบายความไม่ได้เลยนะครับ <_ AT> เพราะฉะนั้นผมเชื่อว่านี่นะครับจะมีขบวนการในประเทศทยอยกันตามลำดับในวันที่สิบนี้ทางคุณสนทิอาจารย์ปานเทพก็ชวนพวกผมกันไปก็จะไปร่วมแสดงจุดยืนกันแต่ว่าเมื่อเรามองเห็นว่าปัญหาของชาติ มันมาจากพ่อของนายกรัฐมนตรีนะวันที่สิบเอ็ดนะครับก็จะไปที่แพทยสภาถ้าพี่น้องไปร่วมกับทางคอพทก็แปดโมงครึ่งแต่ถ้าไปเจอกันที่แพทยสภาเลยก็เจอกันตอนสิบโมงเพราะนี่จะเป็นเรื่องจุดเปลี่ยนและผมเชื่อว่าในแพทยสภานั้นนะครับถ้าการข่าวไม่โกหกกันนั้นเกินหกสิบเสียงแล้วนะครับและก็เสียงก็อาจจะมากกว่านั้น ที่จะยืนตามมาัยืนตามมาติเดิมวีโต้กลับรัฐมนตรีว่าการกระทรวงสาธารณสุขส่วนวันที่13นั้นที่ศาลฎีกานัดพร้อมหรือไต่สวนผมขอทายทาคุณทักษิณว่าให้แสดงความกล้าหาญท่านพูดถึงผมว่าผมนี่เข้าป่าไปแล้วแต่ว่าท่านเนี่ยกล้าไปศาลหรือไม่ที่พูดเลยนะครับอวดดีตามที่ต่างๆนั้น ถามเนี่ยนะครับว่าจะไปที่ศาลฎีกาหรือไม่เพราะนี่นะครับผมไม่ต้องการได้ฟังเหตุผลว่าป่วยอีกแล้วนะครับท่านไปต้องไปในวันนั้นและถ้าศาลพิจรารณาเสร็จในวันนั้นก็น้อมรับคำสั่งจึงจะได้เป็นแบบอย่างนะครับไม่ใช่ว่าเวลาไปเก่งตามงานวันเกิดอย่างนี้หรือจะตามงานต่างๆแต่งานที่ตัวเองจะต้องรับผิดชอบในฐานะที่เคยเป็นผู้นำประเทศ เป็นนายกรัมรีถึงสองครั้งนั้นควรจะต้องใช้ความกล้าหาญกล้าประารรารากาศว่าหัวเด็ดตินขาดตายเป็นตายคุกเป็นคุกกันไหมว่าวันที่สิบสามนี้จะไปที่ศาลฎีกาประเด็นสุดท้ายเนี่ยนะครับที่ทางนี่นะครับ,ท,ท,รบที่ทางการไทยทางการกัมพูชาเนี่ยนะครับเดิมนัดหมายจะประชุม JBC ที่กรุงพนมเปญ ในวันที่14คือ12นี่แพทยสภาสิบสาสารดีกาสิบสีที่กัมพูชาทีนี้กัมพูชาเขายืนยันว่าจะไม่เอาสี่เรื่องเข้าหนึ่งช่องสามตาเนี่ยนะครับไม่ว่าตาเมือนทมตาเมือนโตตาควายเนี่ยและช่องบกเนี่ยทางการกัมพูชาก็บอกเขาไปสารโลกอย่างเดียวทางการไทยเนี่ยนะครับก็ยังตื้ออยู่ทั้งที่ไม่มีวาระนี้แล้ว นะครับส่วนไอ้ตาไอ้ตาตาภูมิธรรมเนี่ยก็ถ้าอยากจะไปเนี่ยนะครับก็ก็ยอมให้ทั้งคอมเนก็ไปแต่ว่าสามตากันหนึ่งช่องนั้นเขาไม่เจราจากันอีกต่อไปคือหลักการเนี่ยนะครับของคณะกรรมการ JBC นั้นเนี่ยผมเนี่ยนะครับสมัยก่อนเคยเรียกเขามาเคยมาซักถามกันว่าในการปักปันเขตแดนซึ่งประเทศไทยเสียเปรียบมหาอำนาจที่เป็นเจ้าอนานิคมมาโดยตลอด ผมเคยไปกับพี่นกเขาที่ภูชีฟ้าเนี่ยจากหน้าผามาสองเมตรเป็นของเราถ้าเราอยากจะขึ้นมาที่ภูชีฟ้าต้องปีนหน้าผามาแบ่งปันเขตแดนกันอย่างนั้นทนีนี้เนี่ยนะครับหลักการในเรื่องการปักปันเขตแดนเนี่ยตรงไหนตกลงกันไม่ได้ต่างฝ่ายต่างอ้างสิทธิ์ไม่มีใครมีสิทธิ์เข้าไปนะและตกลงกันว่าวันใดที่สองประเทศจเจริญเท่าเทียมบริเวณจุดนั้น เราค่อยมาเจราจากันอีกครั้งนแต่ไม่ใช่นะครับมันจะมาขุดเนนะครับสนามเปลาะคูเล็ตเนี่ยในเขตพื้นที่อ้างสิทธิ์กันได้นะครับนั่นคือการลุกล้ำและการแสดงความเป็นเจ้าของและนี่นะครับที่คุณภูมิทาไปเจราจากับรัมตรีกระทรวงกลาโหมรองนายกของซี่กัมพูชาเนี่ยนะครับ <c oughs> ก็กลับไปออกถแถลงการเ <c oughs> ขาจะไม่ถอนกําลังและไม่ถอย ประเทศไทยเนี่ยนะครับก็ไม่มีมาตรการใดๆแล้วยังไงเมื่อเขาครอบครองเนี่ยนะครับก็หลักการเดียวเหมือนกฎหมายปิดปากกรณีประสาทพระวิหารเราเนี่ยนะครับจะไปเสียงโง่ซ้ําประเด็นเดิมๆนี้ไม่ได้เพราะฉะนั้นเนี่ยนะครับหัวใจหลักของเรื่องในประเทศไทยวันที่สิบสองสิบสามนะครับนั่นคือจุดเรียนที่สาคัญและถ้าคุณทักษิณให้ความร่วมมือก็ไปที่ศาลฎีกาส่วนหลังจากการไปใช้ชีวิตในเรือนจํานี่ก็ว่า แต่ผมเชื่อว่าร้อยทั้งร้อยไม่ไปนะครับแต่ขณะเดียวกันนั้นผมเรียนกับพี่น้องเนี่ยนะครับผ่านสื่อสารมวลชนไปว่าซึ่งวันนี้วิทยากรเนี่จะขึ้นมาเป็นจํานวนมากหลากหลายเรื่องราวบางคนเนี่ยนะครับก็เน็บแนมบอกว่าเอาชุดที่มาวันนี้นะครับจัดผลัดสองผลัดไปอยู่ที่ช่องบกบ้างอะไรบ้างในบ้านเมืองเนี่ยนะครับที่เกิดเรฟูจีเกิดการเสียดินแดนเพราะทัศนคติของคนในชาติเป็นแบบนั้น นะครับเพราะฉะนั้นวันนี้เนี่ยนะครับเราในฐานะที่เป็นคนไทยในแต่แตละเรื่องราวความเป็นจริงเนี่ยนะครับเศร,รษฐกิจก็พังการเมืองก็พังนะครับกระบวนการยุติธรรมก็พังและทําท่าจะเสียดินแดนอีกนั้นผมว่าก็ได้เวลาของคนไทยต้องทําหน้าที่ขอเรียนย้ำว่าน,นี่คือการปกป้องประเทศไม่ใช่เป็นการเรียกร้องรัฐประหารนะครับคือการไม่รักชาติแล้วอ้างว่าคนที่เขารักชาติเรียกร้องการรัฐประหารนั้น ในแผ่นดินนี้ถ้าจะมีใครจะเรียกร้องการรัฐประหารนั้นก็มีทางเดียวเท่านั้นก็คือความอ่อนแอของตัวนายกรัฐมนตรีนะครับการสอทรอทุกเรื่องของพ่อนายกรัฐมนตรีการไม่รู้จักหน้าที่ของรองนายกและรัฐมนตรีว่าการกระทรวงกลาโหมนั่นคือการเรียกรัฐประหารตัวจริงคนไทยมีหน้าที่ปกป้องแผ่นดินนะครับเช่นเดียวกับเชกนะครับทหารที่เขาต้องทําหน้าที่ และเนี่ยนะครับไอความอ่อนแอนี้นะครับเมื่อผู้ัดาการฐานบกเนี่ยเขาไต่ตามลําดับอยู่แล้วจากเบาไปหาน่ะแล้วท้ายที่สุดเนี่ยนะครับภาคที่สองตามด้วยภาคที่หนึ่งก็จะประกาศกฎอยายการศึกตามลําดับเพราะฉะนั้นเนี่ยนะครับอย่าไปโทษใครการทําหน้าที่ของรัฐบาลอ้างความสนิทสนมนี่นายกก็เพิ่งไปที่กัมพูชามานะครับเรามีปัญหากับดินแดนก่อนหน้านี้ไปจีนมานักท่องเที่ยวจีนหายหมด ขอร้องว่าอย่าไปที่ไหนอีกนะครับไม่ทราบว่ามีคําถามอะไรพี่ปองเชีญยนหน่อยไหมพี่แล้วะงนั้มนม,มีคําถามอะไรไหมครับเพราะว่าเดี๋ยวอีกหลายๆคนก็จะทยอยนะครับพี่น้องสามารถมาเก็บข่าวของแต่ละคนได้นะครับสัมภาษณ์เฉพาะตัวกัน คือต้องเข้าใจว่าในภูมิภาคนี้นะครับทางกรัรมพูชาเนี่ยเขามีความมั่นคงภายในเขามากที่สุดคือถ้าไปทางฝ่ากฝั่งมาฝัง่งเอเอออเอมาเลเซียนั้นเนี่ยอันวาฮิบราหิมนั้นเขาไม่ได้แข็งแรงแบบซี่ของกรัรมพูชานะครับเพียงแต่ว่าอย่างที่ผมบอกว่าวันที่สิบสามนี้ก็เชื่อขนมจินได้ว่าคุณทักษิณไม่ไปผมอยากไทยผิดอยากหน้าแตก นะครับแต่ว่าผมเชื่อว่าเขาไม่ไปเพราะฉะนั้นเนี่ยนะครับไอช่องทางตะเข็บไทยกัมพูชานั้นมีช่องทางจํานวนมากนะครับที่จะออกกันไปได้ถ้าชุดประกบเนี่ยนะครับได้ปล่อยปลาละเลยที่ผ่านมาการออกนอกประเทศของคุณทักษิณแม้กระทั่งของคุณยิ่งลักษณ์เนี่ยนะครับถ้าไม่ร่วมมือกันนะครับกับผู้มีอํานาจไม่มีวันที่จะออกได้ นะครับเช่นเดียวครั้งนี้ก็เหมือนกันนะครับสถานการณ์ณขนาดนี้ฐานตรึงชายแดนขนาดนี้เนี่ยช่องทางธรรมชาตินั้นกองกําลังนะครับไม่ว่าบุรพาสุรานารีย่อมที่จะรู้กันเป็นอย่างดีว่ามีช่องไหนบ้างนะครับดังนั้นเนี่ยผมก็ยังเห็นว่าถ้าจะมีการออกนอกประเทศก็ช่องทางเดียวเท่านั้นคือกัมพูชาแม้ว่าคนทั่วไปจะเห็นเรื่องสงครามกันอยู่นะแต่ว่าดูบริบทของคุณทักษิณ ดูบริบทของคุณอุงยิ้งเนี่ยนะครับจะเห็นว่าไม่มีอะไรนะครับผมนี่รู้จักซีฝั่งนั้นไม่ได้แตกต่างกันหรอกแต่ฝักฝ้าฝั่งเขาก็มีหน้าที่ในการปกป้องแผ่นดินเขาฝั่งเราเราก็มีหน้าที่ปกป้องแผ่นดินเราการรู้จักเนี่ยนะครับกับการเสียดินแดนนั้นเป็นเรื่องที่แรกกันไม่ได้อยู่แล้วเพียงแต่ว่าเนี่ยนะครับฝั่งเขาเนี่ยเขารู้จักการแยกแยะไอ้ฝั่งไทยเนี่ยนะครับไม่รู้จักการแยกแยะได้อย่างไรและเราจะมาตามใจผู้นําให้ไปทําหน้าที่อย่างนั้นก็ไม่ได้ นะครับถ้าจะออกนอกประเทศเนี่ยนะครับถ้าเป็นทางบกหรือทางเรือเนี่ยนะครับคิดมาทางซีกฝังกัมพูชานะครับอันวาเนี่ยนะมาเลเซียรับมือไม่ไหวโอเคนะครับเดี๋ยวตามมาอีกหลายคนนะครับแต่ว่าถ้ามีอะไรพี่นกเขาจะเป็นจำเลยที่หนึ่งอคขอบคุณครับข้าคุณคร้าเ่เข้าสู่เวที Ya, dan tak boleh kena pergi. Pergi, pergi, วสวัสดีค่ะคุณผู้ชมมาสักครู่ที่ผ่านมาก็เป็นการให้สัมภาษณ์จาก างด้านของทนายนกเขาแล้วก็ในส่วนของนายจตุพรพมพันธ์ค่ะวันนี้ก็เป็นการจัดเวทีเสวนานะคะหาทางออกประเทศในช่วงที่ประเทศกําลังเกิดวิกฤตนะคะโดยเฉพาะสถานการณ์ชายแดนไทยกัมพูชาค่ะวันนี้ก็มีวิทยากรที่มากหน้าหลายตานะคะที่มาร่วมกันขึ้นเวทีเสวนานะสลับกันเกือบ30คนนะ,ะจัดเที่ยงวันยันเที่ยงคืนเลยนะคะที่พีชชีวีซึ่งก็เป็น สถานที่ที่คุณจตุพรพรมพันธ์ะคะได้ใช้เป็นสถานที่จัดเสวนานะคะก็มีพี่น้องประชาชนค่ะคุณผู้ชมได้เข้ามาร่วมกิจกรรมนะคะทยอยมาตั้งแต่ช่วงเช้าแล้วนะคะนี่ค่ะห้องห้องนี้ก็จะมีพี่น้องประชาชนกำลังทยอยมานะคะอ่า ก็เป็นหัวข้อนี้เลยค่ะประเทศไทยมีปัญหาเป็นเวลาของคนไทยนะคะเป็นเวทีเสวนาสาธารณะวาระเพื่อชาตินั่นเองนะคะเมื่อสักครู่ที่ผ่านมาทางด้านของนายจตุพรเองก็บอกว่าในฐานะที่ตนเองนั้นก็รู้จักทั้งทางด้านของกัมพูชาและทางด้านของคุณดักสินเนี่ยก็เชื่อมั่นได้เลยว่าในส่วนของ เหตุการณ์ที่เกิดขึ้นนะคะก็เป็นวาระซ่อนเร้นนะคะทำเพื่อประโยชน์นะ,ะส่วนตัวนะคะตอนนี้มองว่าการบริหารงานราชการของรัฐบาลนะคะมีความอ่อนแอโดยเฉพาะภายใต้การนำของคุณอุ้งอิงแพรทองทานชินวัตรนะคะที่ไม่ได้มีมาตรการตอบโต้หรือมาตรการใดๆนะคะที่ เป็นกิจจลักษณะนะคะหรือว่าตอบโต้ทันทียืนยันทันทีนะ,ะแล้วก็เชื่อว่าทางการทหารไม่ว่าจะเป็นทางกองทัพหรือแม่ทัพภาคนะ,คะอาจจะมีการประกาศกฎอายการศึกตามแนวตะเข็บชายแดนในเร็วๆนี้นี่ก็เป็นสิ่งที่ทางด้านของนายจตุพรนะคะมีการประเมินสถานการณ์เอาไว้นะคะแล้วก็เดี๋ยวให้มีการจับปาหมุดหมายสำคัญของสถานการณ์การเมืองไทยนะคะในช่วง ระหว่างวันที่12 13และ14ค่ะ12และ13นี้ก็จะเป็นสถานการณ์ในประเทศนะคะส่วนวันที่14ก็จะเป็นการประชุมคณะกรรมการ j b c นะคะซึ่งจัดขึ้นที่กัมพูชาเป็นเจ้าภาพซึ่งแน่นอนแล้วว่าทางกัมพูชาเองนะคะก็จะไม่ได้นำซีหัวข้อนะคะที่จะเข้ามาเป็นวาระนะคะในการประชุมในวันนั้นนะคะ สหัวข้อนะัคือ3มตา1ช่องนะคะสามตาก็จะเป็นาตาต่างๆที่เป็นประสาทนะคะแล้วก็ใน1ช่องก็คือช่องบกนั่นเองนะคะก็เป็นพื้นที่ที่กําลังเกิดข้อพิพาทในขณะนี้นะคะคุณผู้ชมคุณผู้ฟังส่วนวันที่13มิถุนาย,ยนนี้ก็เป็นอีกบุตรหมยสําคัญค่ะที่สารดีกาแผนคกกดีอาญาของผู้ดารงตาแหน่งทางการเมืองนะคะก็จะมีการ วินิจัยนะคะเกี่ยวกับคดีของคุณทักษิณด้วยในเรื่องนี้ก็ยังคงต้องเป็นหมุดหมายสําคัญนะคะที่ยังคงต้องติดตามกันค่ะและนายจัตุพรยังประเมินด้วยค่ะว่าถ้าหากเกิดอะไรขึ้นมีความเปลี่ยนแปลงอะไรเกิดขึ้นช่องทางธรรมชาติที่จะใช้ในการหลบหนีก็คงจะเป็นประเทศกรัรมพูชาก็ให้ติดตามสถานการณ์นี้อย่างใกล้ชิดนะคะคุณผู้ชมคุณผู้ฟังนี่ค่ะเป็นบรรยากาศล่าสุดนะคะที่ห้องประชุมนะคะ ของพีชซึ่งก็เป็นสถานที่ที่คุณจตุพรผมพันธ์ได้มีการจัดเวทีเสวนาวาระเพื่อชาตินะคะเวทีสาธารณะนะคะในหัวข้อประเทศไทยมีปัญหาเป็นเวลาของคนไทยนะคะก็จะเริ่มเวทีเสวนาประมาณ13นาฬิกา30นาทีนะคะวันนี้ ก็จะมีอ่านี่ในส่วนของทางด้านท่านหมอวรงเดชกิตวิกรมนะคะก็เดินทางมาถึงเรียบร้อยแล้วนะคะพี่หมอสวัสดีค่ะพี่หมอวรงเดชกิตวิกรมก็มาถึงแล้วนะคะแล้วก็ในส่วนของอ่าเดี๋ยวก็จะมีทางด้านของอาจารย์เจตโทนวณิกนียคะ ท่านแก้วสรรอติพโพธิกทินะคะท่านประสานมารฤคพิทัก์นะคะจะลงแล้วเอาละค่ะเดี๋ยวในช่วงนี้แอดมินพัชรินรัตนาชัยต้องขอขอบคุณทุกคนนะคะที่เข้ามารับชมรับฟังผ่าน YouTube i อ n ค่ะอย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด u b บส r คร e กดกระดิ่งแจ้งเตือนเพื่อไม่พลาดทุกการรับชมนะคะในช่วงนี้ลาไปก่อนสวัสดีค่ะ